ตอนนี้ประชาชนชาวเขมรกำลังเดือดร้อนหนัก บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้องห่มร้องไห้ ขอร้องอ้อนวอนให้ชาวเวียดนามนะครับ ช่วยซื้อข้าว ตอนนี้ข้าวกำลังจะเน่านะครับ เป็นหมื่นล้านตันนะครับทุกคน เพราะปัญหาเกิดขึ้นระหว่างพรมแดนไทยเขมร เพราะปกติไทยจะซื้อข้าวเขมรมาทำแป้งมาทำอาหารสำเร็จรูปนะครับ แต่ตอนนี้ไทยก็ไม่รับซื้อ เวียดนามนะครับทำท่าทีเหมือนจะรับซื้อ แต่ก็ไม่ช่วยซื้อ ตอนนี้ชาวเกษตรกรเขมรกำลังจะล้มละลายครับ ไม่ว่าเกษตรกรผลหมากรากไม้นะครับ ชาวบ้านบางคนนอนกอดนะครับ มันสำปะหลังร้องห่มร้องไห้นะครับ เพราะมันสำปะหลังก็ขายไม่ออก ผลหมากรากไม้ก็ส่งออกไม่ได้ ชาวมาเลเซียนะครับ เพื่อนรักก็ไม่ซื้อ เวียดนามนะครับ ก็ปิดด่านไม่รับซื้อข้าวเขมร เอาเลยครับทุกคน ตอนนี้ประเทศรอบๆข้างนะครับ ไม่สนใจใยดีประเทศเขมรเลยนะครับ หลังจากไทยนะครับ ก็ไม่สนใจไม่เปิดด่านนะครับ ไม่คบหาทำมาค้าขายกับชาวเขมรนะ ชาวเกษตรกรเขมรกำลังย่ำแย่นะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นก็น้ำท่วมนะครับ ท่านฮุนเซนนะครับ ก็ไม่ให้เงินเยียวยาประชาชน ไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจว่าประชาชนตัวเองจะอยู่ยังไง จะกินยังไง ชาวเกษตรกรจะไปได้ไหม นี่นะครับ คือความแตกต่างระหว่างเขมรกับไทยนะครับ ไทยนะครับอาจจะเดือดร้อนเรื่องเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่ แต่ประเทศไทยนะครับ ไม่เคยปล่อยให้ประชาชนตัวเองทุกข์ยากลำบากขาดแคลน อดอยากอดหิวเหมือนกับเขมรนะครับ ทุกคนน่าจะเคยรู้และก็เคยเห็นนะครับ ไม่ว่าจะคนลาวคนไทยนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยนะครับ ให้ความช่วยเหลือประชาชนตัวเองเป็นอย่างดีนะครับนะ เพราะประเทศไทยนะครับ มีพระมหากษัตริย์ที่คอยดูแลและคอยช่วยเหลือประชาชนชาวเกษตรกรตลอดมานะครับนะ สี่ห้า ปีคืนหลังนั้นนะครับ สี่ห้า ปีนะครับ ก่อนนะครับ ประเทศไทยนะครับ พบกับวิกฤตนะครับ เกิดการแห้งแล้งนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ เกษตรกรย่ำแย่ แต่ประเทศไทยมีความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนตัวเองนะครับ ฝนไม่ตกประเทศไทยทำอะไรครับ ประเทศไทยทำฝนหลวงนะครับนะ นี่นะครับเนาะ ฝนหลวงมาจากใครเป็นคนคิดคนสร้างก็นะครับ ในหลวงครับ ในหลวงคือร่มโพล่มไทรนะครับนะครับ ที่พาให้ประชาชนคนไทยอยู่ไม่อดอยากนะครับ อยู่แบบมีความสุขประชาชนนะครับ ชาวไทยไม่เคยทุกข์ยากขาดแคลนนะครับ อาจจะมีการพบกับวิกฤตนะครับ เรื่องราคงราคาข้าวอะไรก็มีบ้าง แต่ประเทศไทยนะครับ ไม่เคยปล่อยให้ประชาชนตัวเองนะครับ อดอยาก ไม่ปล่อยให้ประชาชนตัวเองลำบากถึงขั้นไม่มีข้าวไม่มีน้ำกิน นี่คือความร่มเย็นเป็นสุขของประเทศไทย นี่แหละครับ ผมต้องบอกว่าประเทศไทยนะครับนะ ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ดีแล้วก็ดูแลประชาชนตัวเองได้ดีเหมือนประเทศไทยนะครับนะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันว่าประชาชนชาวเขมรเขาเรียกร้องอะไรบ้างนะครับ หลังจากไม่มีประเทศไหนนะครับ ซื้อข้าวเขมรนะครับ มันก็เน่า ข้าวก็เป็นหมื่นตันนะครับนะคิดเอานะครับ เป็นมูลค่าแล้วไม่รู้กี่ล้านล้านนะครับ แต่ประชาชนชาวเขมรก็ไม่สามารถขายข้าวออกได้ ทางภาครัฐเอกชนเขมรก็ไม่เคยสนใจใยดีประชาชนชาวเขมรเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน
เวียดนามบีบเขมรเจ๊งข้าวหมื่นล้านค่ะ ข้าวล้านตันเน่าค้างคลังส่งออกไม่ได้นี่นะคะที่มีรายงานภาคการเกษตรของกัมพูชาเสียหายหนักเพราะไทยปิดด่านเกษตรกรนั่งกอดหัวมันร้องไห้เพราะมันสำปะหลังถือเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ช่วยให้เขมรเนี่ยหายใจได้แต่ว่าตอนนี้ลมหายใจก็ต้องโรยรินลงนะคะเพราะว่าไทยปิดด่านมายาวนานซ้ำเติมเขมรทุกทางเลยค่ะซึ่งล่าสุดชาวเขมรก็ต้องช็อกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อมีรายงานอีกแล้วว่าข้าวเขมรต้องเน่าค้างคลังคาลงสี่ล้านตันส่งออกไม่ได้เวียดนามก็ไม่รับซื้อโดยเพจคัดข่าวค่ะได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ากัมพูชากำลังเผชิญวิกฤตส่งออกข้าวครั้งรุนแรงหลังจากเวียดนามเข้าร่วมไทยปฏิเสธรับซื้อข้าวกัมพูชาส่งผลให้ข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วกว่าหนึ่งล้านตันมูลค่ากว่าสามร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐติดค้างในโกดังและไม่สามารถสีหรือส่งออกได้กระทรวงเกษตรป่าไม้และประ
โโอ้โหครับทุกคนนะ เวียดนามก็ไม่เอากับไทยด้วยครับเนาะ เวียดนามก็ไม่ซื้อข้าวเขมร เอาและทีนี้เขมรครับพบกับวิกฤตแล้วครับเนาะ นี่แหละครับ มันผล มันเป็นผลของกรรมครับเนาะ กรรมที่ ทำกับประเทศไทยนะครับ กรรมที่ ไม่อยากอยู่ด้วยกันแบบสันติสุขนะครับ ประเทศไทยนะครับไม่เคยลุกล้ำแผ่นดินเขมร แต่เขมรครับกลับใส่ร้ายประเทศไทย บอกว่าประเทศไทยนะครับ อยากได้แผ่นดินเขมรนะครับ มันก็เลยเกิดการปิดด่านนะครับ ปิดด่านนะครับ ทีนี้นะครับเขมรก็ปีกกล้าขาแข็งบอกว่า เลิกใช้สินค้าไทยนะครับ ไม่ใช้ของไทยนะครับ ประชาชนชาวเขมรบอกว่าร้านอาหาร ต่างๆนานาในประเทศเขมร ถ้าเจอหรือพบเห็นนักท่องเที่ยวไทย ก็จะไม่ขายกับข้าวไม่ขายอาหารให้นะครับ ผลสุดท้ายนะครับเป็นไงครับนะ เก่งครับเนาะ แต่ก็ไปไม่รอดครับ เจอประเทศไทยไม่ส่งอาหารเข้านะครับ ไม่พบมาค้าขายด้วย ชาวเขมรถึงกับ ขอร้องอ้อนวอนนะครับนะ ตอนนี้อ้อนวอนให้ไทยนะครับ ซื้อข้าวนะครับ อ้อนวอนให้เวียดนามซื้อข้าว แต่ทั้งสองประเทศไม่มีประเทศไหน สงสารประเทศเขมรเลย เพราะมันเป็นการกระทำของรัฐบาลเขมรเองนะครับ เพราะรัฐบาลเขมร นะครับ ไม่ชอบสันติสุขนะครับ ไม่ชอบ คบมาค้าขายกับไทยนะครับ ไทยก็เลยปิดกั้นนะครับ ไม่คบมาค้าขายกับเขมรนะครับ อันนี้แค่เพิ่งปิดด่านนะครับนะ รอปิดด่านไปอีกสัก สองสาม ปีนี่เขมรจะย่ำแย่กันอีกนะครับ ไหนครับท่านฮุนเซนบอกว่าปิดด่าน ห้าร้อย ปี ประชาชนชาวเขมรก็อยู่สบาย เป็นไงครับทุกวันนี้นะครับ ปิดไม่ถึงปีประชาชนชาวเขมรร้องโอยอายโอยอายเลยครับนะ ไปไม่รอดครับทุกคน